ลูกหลานบริวารเขานั่งอยู่นี่หมู่ตาดำๆอยู่นี่เขาอยากฮู้อยากเห็นพระภูมิเจ้าที่พ่อปู่แม่ย่าที่ปกปักรักษาอยู่บ้านอยู่ซองหลังนี่เฮียนหอห่มหม้องนี้แหละ ยังเป็นไผน้อผู้ขา
มันว่า ชื่อเสียงเรียงนามเฮา ชื่อสินไชยท้าวผู้เป็นน้องเจ้าพระยานครหลวงจำปาสัก
อืม อยู่ไส ปัจจุบันภพภูมิชาตินี่
มันว่าเฮานี่อยู่ฝั่งนี้
อืม หม้องอยู่อยู่หม้องใด
อยู่แต่ใดหม้องมหาไชยองค์ปีนั้นเคยอยู่
อืม
เฮานี่ได้มีศักดิ์ดอกเป็นน้อง
อืม มันก็ยังได้ขึ้นมาเทียมกายสังขารของลูกของหลานเขาบักน้อยนี่วันต่อ มีสิ่งหนึ่งประการใด
มันว่า องค์ไทยเจ้าพ่อปัญญา
อืม
มาเหยียบบ้านเมืองแล้วเอาผู้เฝ้ารักษาก็ขึ้นมาหา
โอ้เห็นเนี่ยพอมาเหยียบเวียงว่างบางนี่ก็เลยจะขึ้นมากราบไหว้วันเถาะ มีแนวใดอยากได้น้ำลูกน้ำหลานบ่
มันว่าเฮานั่น บ่อยากได้ประสงค์ต่อหยัง
อืม เอาจันจ่อมอจันเขามาสิถามการวันเวลาเนี่ยมันสิคำศาสตร์อยู่เมื่อตะเกียบบอกว่ามันสิสาคำทั้ง มันสิถามคนไข้คนป่วยบักหน่อยมันเก็บไข้ได้ป่วยนี่มันสิช่วงสิเศร้าไปหนาสิอายุมันคนยืนไปอยู่น้ำ หมู่น้ำพวกไปอีกโดนบ่ ถึกวันถึกยาหมอ เขาบ่
มันว่า นั่นสิยังอยู่ไปฮอดดอกวังเจ็ดสิบต้น
อืม สิช่วงเศร้าไปหนาอายุมันคนยืนอยู่ตัวบักหน่อยไข้ป่วยนี่ สิใส่เพลาอีก โดนปานใดจังสิช่วงเศร้าแข็งแรงทำการทำงานหากินได้คือเก่า
มันว่าบ่ฮอดขวบปีใหม่
พอฮอดขวบปีใหม่ก็สิช่วงเศร้าแข็งแรงคือเก่าดอกว่าติ
ผู้ข้า
อืม สิมีผู้ใดเป็นหยังบ่ล้มเสียหายตายเสียจากมีผู้เก็บผู้เป็นบ่อยู่ในหอในห้องอยู่ในบ้านในซ่านหม้องนี้
มีได้ก็อีกนับว่าโดน
อืมจังสิมีวันเถาะ
นับแต่นี้ไปก็สามราตรีใหญ่กาล
โอ้อีกโดนอยู่ดอกผู้บ่เยือนตายก่อนพุ่นล่ะคันปานนั้นแล้ว
โดน เออ
สองเฒ่าตายายอยู่นี่เพิ่นเป็นไผมาจากไสเพิ่นสิไปอยู่นำยาพ่อพุ่นติ
มันก็เป็นแต่ได้พ่อกับแม่ นั่นเด้ผู้ข้า
โอ้พ่อกับแม่พ่อกับแม่แต่พ่อแต่แม่พุ่นติ
ผู้ข้า
อืมเพิ่นอยู่นี่โดนแล้วเพิ่นก็เลยสิไปนำไปเกิดไปขานตามกันวันเวลาของมนุษย์วันเถาะ
ผู้ข้า
เออ ก่อนสิไปเพิ่นบ่มีแนวสิให้ลูกให้หลานนี่บ่อันสองตัวสามตัวอันมนุษย์ก็มักหั่น
ขายในเด้อ
บ่มีเนี่ยติเนาะ
ให้ลูกให้หลานได้ได้ไป มีศรัทธาไปนำ
เอาไปใกล้ๆทาง
ไปหยัง
อายุหลายปานใดแล้ว จักพระพรรษาแล้วตกมาปีนี้
อันว่าขานั้น ก็ได้วังหมื่นปลาย
หมื่นปลายเท่าไหร่ล่ะ
มันว่าปลายนั้นก็ได้เก้าร้อยแปดสิบสาม
เก้าร้อยแปดสิบสามพระพรรษา
เก้าร้อยแปดสิบสาม
อืม มาทำพิธีมื้อนี้ก็เฮ็ดถูกต้อง ตามฮีตตามข้องของแง่พออยู่ดอกติบ่มีแนว เกียรติแนวขมบ่มีแนวเกียรติแนวสั่งให้กันตัว
ผู้ข้า
บ่ได้มาคมมาคูบ่ได้มาคูมางาเด้ ย่าอ้ายย่าพี่อยู่นี่เพิ่นก็สิพึงพอใจแหน่อยู่ติ สิบ่ผิดบ่พานกันดอกติ แนวหักสมรักษาอยู่นี่
อันว่าองค์อ้ายมหาไตบี คือสิบ่กล้าขัดดอกผู้ข้า
อืม เออ ดีเท่านั้นละคันเพิ่นบ่ขัดกัน อ่า ตามนั้นล่ะที่จะคู่จะเห็นจังได้เอื้อนเซิ้นขึ้นมาอยู่น้ำกายสังขารของโลกของหลานก็ยับย้ายใส่สวยออกไปซะบัดนี้ลงไปสู่เวียงวังคือเก่าพุ่น จับอีกดอกกูก็ได้มีอีก กูอันติอิกราสัต ไปน้ำแสงลงไปคือเก่าพุ่นล่ะ ไปมันลุกได้บัดนี้ขาจังบ่เด่น
อาจารย์มาบ่
ทางเที่ยเขาดูดเด่น
อาจารย์มา
นวดยายกันบ่เด่น
แล้วเอาไปซัก
ทางเที่ยล่มทวนรถได้ครับน้ำบ่ทัน
เอาเราลงเอาเราลงไป
ค่อยๆเอาลุกกันเอาน้ำลุกได้ไหมล่ะ
เอาลูกลูกทำไงเยอะ
ขึ้นไปแล้วเราลุกก่อนทางเที่ยขาจังนะเที่ยครับบ่ทัน
อย่าเข้า
ไปนั่งเบิ่ง
อย่าเข้า
ล่มทวนเลยเลย
เหยียดมาเลยเออเหยียดเท้ามาก่อน
นี่
เก้าห้อยเก้าสิบแปด
ครับ
หมื่นกว่าเพิ่นน่ะอายุเพิ่นเนาะ เพิ่นมาแต่หน้ามันก็ เพิ่นอยู่หันโดดเลยเด้เพิ่นรักษาอยู่บ้าน
นี่เอาไปว่า
เพิ่นเพิ่นเป็นน้องของพ่อใหญ่อันอยู่อันฟาร์มพ่อใหญ่
นั่งก่อนนั่งก่อน
ผู้อยู่หน้ามันจะเป็นน้อง
ขาจัง
ขาจัง
อีกสามเพลาใหญ่เพลายังมีคนหนีจากโอ้ยอีกโดนอยู่ดอก นี่พาไปดอกอีกโดนนะ อีกสามเพลาใหญ่เบิด
โอ้อยู่เป็นล่าไปละ
สามปีสี่ปีไปนาผู้เยี่ยนตายก่อนพุ่นละ
เออ
คนไข้คนป่วยก็บ่ขวบฮอดปีใหม่ดอกแข็งแรงคือเก่า บ่เกิดปีใหม่ดอกเจ้าโอ้ยนี่ก็ครึ่งปีแล้วเนาะ แม่นบ่
ไกลเกินครับ
กายครึ่งแล้ว
สิปีใหม่
แปด
เดี๋ยวนี้เรียนเก้าเรียนสิบไปเลย
แล้ว
นี่เราไปเบิ่งคนไข้คนป่วยเศร้าบ่เศร้าสู้เบิ่งจังสิดีก็ไป ให้เขาตัวเบิ่งลายมือเบิ่งบัตรประชาชน